แม่ก้อยเปิดชื่อจริงน้องเวลาอายุครบ 2 เดือน แก้มกลมเป็นซาลาเปาเลย โตเร็วมากเลยเลยค่ะสำหรับน้องเวลาลูกสาวคนเล็กของนางเอกสาวก้อยรัชวิน และนักร้องหนุ่มตูนบอดี้สแลม หลังลืมตาดูโลกไปเมื่อวันที่ 30 พฤศจิกายน 2023 ตอนนี้ก็อายุ 2 เดือนแล้ว พัฒนาการดีมากๆเลยค่ะ กินเก่งยิ้มง่าย อารมณ์ดีสุดๆ ล่าสุดแม่ก้อยก็ได้แชร์ภาพความน่ารักของลูกสาวอายุครบ 2 เดือน พร้อมเผยชื่อจริงของสาวน้อยคนนี้ว่า เด็กหญิงวราริน คงมาลัย อายุ 2 เดือนรายงานตัวค่ะ หนูกินนมเก่งจำมัมและฟูไวมากๆ หนูชอบยิ้ม ชอบพูดคุย ออแอ โต้ตอบกับแม่ได้แล้วค่ะ ตอนนี้หนูจำเสียงแล้วก็มองตามเสียงได้ด้วยนะคะ ที่สำคัญหนูเลี้ยงง่ายสุดๆ ไม่ค่อยร้องงอแงถ้าไม่จำเป็น หนูเป็นความสดใสของพ่อกับแม่ทุกวัน แม่โชคดีที่สุดที่มีเวลาค่ะ @ทะเล_เวลา #babyเวลา2m #kt ทะเลเวลา